เทคนิค การขวดดินครับ ใส่เอวครับใส่เอว
ขุดดินขุดดินแล้วมันขวดดิน โว้ยเนาะ ปล่อยว่าเป็นแมวเด้เพราะได้ขวดดิน ขุดขุดขวดดินเลยเล็บมือเปื้อนเบิด ฟังดีๆเด้อ ขวดดินพะนะ
เอาก็ขวดดินตัว
ขุดกับขุดเนาะไปยังเลยนี่
มันไปแล้วเฝ้าเด้อ
สวัสดีครับ
มันมาจังเฮ็ด
มื้อนี้มาเฮ็ดงานคือเก่าครับ มา กรอกดินใส่ถุงครับ
กันมันได้มาไปสั่ง บอกว่าพี่มาหาเด้อพี่มาหาพี่หา
เข้าหน้าฝนครับ กรอกดินถมตีนพะยางครับ มื้อนี้บักบวบมีเทียมเดียวครับ คนไทยก็มานี่ครับ คนงาน
ไกลนี่แหละเป็นสามนี่แหละ
เป็นดินทรายครับก็เลยขุดง่ายแนะครับ
แม่น
เบิดมือครับ ขุดเบิดมือครับมื้อนี้ งานสบายครับ
บอกแม่กู
เอามาไทยหาหัวเงี้ย
แม่เพื่อน
ผัวผู้ใดก็เบิ่งเอาเด้อครับ
โอ้ยยังว่าเฮ็ดหยังบัด โอ้ ได้วิวหลายได้ไทยผมเข้าไป
จัดไป
โอ้ยอย่างที่ฟังเลยเพิ่น คนง่ายด้วยล่ะ ว่ามันแบบ
นี่นะครับเพิ่งเฮ็ดบ่ถึงชั่วโมงครับ พากันจวดจาดครับ
เฮ้ย เศร้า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 
มื้อนี้ฝนบ่ตกครับบรรยากาศดี ลมเย็นลมหนาวครับ
โอ้ลืมกินโคหากวงเอ้ย ถ้าแบบคน
ผลงานครับ เอาละครับสุดล่องแล้วครับ
แต่เดี๋ยวเขาว่าหลาย
เทคนิค การขวดดินครับ ใส่เอลครับใส่เอล
ขุดดินขุดดินด้วยมันขวดดิน ว้ายเนาะ
คนกับสังจำกันเนาะ
ปล่อยว่าเป็นแมวเด้เพราะได้ขวดดินนะ
ขุดดินขุดขวดดินนั่นเลยเล็บมือเปลี่ยนเบิด
ฟังดีๆนะ ขวดดินพะนะ
เอากับขวดดินตัว
ขุดจะขุดเนาะไปยังเดี๋ยวนี้
ไม่ได้ขุดได้ขวดได้ ขุดพุ่นพุ่นพุ่นแม่นมันต้องขุด นี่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 เขาเอิ้นขุดนี่ นี่เขาเอิ้นขุดนี่ แม่นบ่แม่น
แม่แม่แม่ อันนี้ที่เอิ้นขวดสิ
เมื่อกี้นี่มันเอิ้นขวดเด้เมื่อกี้นี่มันเอิ้น
บ้าที
ขุดดิ
คือว่าไหวครับไม่บัว
ฮะ
คือว่าไหวครับ
ว่าข่อยเป็นแมวนี่เลยขี่เราถมนี่เลยนี่
อืมมานี่ล่ะ
เดี๋ยวจะว่าเป็นแมวนางก็เขาบักตัน
เป็นเนี่ยงเลยล่ะ
งูกัน
เป็นม้าบ่ เอาบักตาลกับม้าตัวล่ะ
มันนี่สันเด้คนว่า เอิ้นบักตันตันมันนี่
หือเป็นไง ก็หมายังหือเนาะ ละ ผู้ใดพาเที่ยวสงกรานต์ปีนี้ละลูกเตี้ย พ่อหน้าว่าฉันเอา ตัวจังซาน
ฝรั่งแล้ว
พ่อหน้าว่าฉัน
ฝรั่ง พ่อหน้าเนี่ยฝรั่ง
เพี้ยนเพี้ยนเลยลูกกับพ่อหน้าอีกแล้วพ่อเนี่ย ว่าย ยันเฮ้ยกูขอกลับบ้านเลยเตี้ย
เว้ามานี่แม่นเจ้าของเบิด
พ่อหน้าคนใหม่คนเดิมลูก คนใหม่ดิ
นั่นแหละครับ ใกล้สิแล้วล่ะครับ ในช่วงเวลาสิบโมงครึ่งครับ ก็ได้ใกล้จะครึ่งสวนแล้วครับ คลิปนี้ก็ เอาไว้ส่ำนี้แล้วครับ พอกันคลิปหน้าครับ ว่าสิได้ไปเฮ็ดหยัง การขุดดินกองใส่ถุงก็ จบเท่านี้ครับ สวัสดีครับ